นี่ครับ
ดูครับ ยังเป็นหมอกอยู่เลยน่ะ ก็เป็นมาครึ่งวันแล้วนั่นน่ะ
นี่เป็นไง
แล้วมันนิ่งมากเลยอ่ะมันอยู่อย่างนั้นเลยเนี่ย
ฝนเพิ่งตกไง
เออ สวยสวย สวยเลย
นี่ทางซ้ายนี่เราไปเขาตะวันได้ ข้างหน้าแต่ว่า
ปิดแล้ว
เขาปิดแล้ว ไม่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นนะครับช่วงนี้ ดูภูเขาข้างหน้านู่นครับปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกมาล้อเล่น ตอนนี้คุณน้องนัทเราจะพาเราไปจุดชมวิวเขากระโจมนะครับฟังไม่ผิดนะครับจุดชมวิวเขากระโจม
โอ้โห
แต่ว่าไปถึงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวลองดูครับผม <laughs> ตอนนี้เราใกล้จะผ่านทางขึ้นห้วยคอกหมูแล้วครับแต่ว่าเรายังไม่ขึ้นนะครับผมเราจะขับเลยไปครับผมจุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่เขากระโจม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  นี่ทางเข้าห้วยคอกหมูครับผม เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวรอล็อกโคก่อน
เดี๋ยวเราโก้จะมาพิชิตห้วยคอกหมู เนี่ยหมอกสูงไว้
เห็นป้ายเขากระโจมไหม เลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้ว หรือ เฮ้ยเขามีงานวิ่งเทรลคุณน้องนัท ตอนนี้นะครับ ถึงหน้าวัดแล้ว เรากำลังไปเรื่อยๆครับ โอ้โหดูบนยอดเขาดูสิ วิวอย่างสวยครับผม
พื้นยังเปียกอ่ะ
พื้นยังเปียกๆอยู่เลยอ่ะคุณน้องนัท
นั่นแหละดิ
นี่ครับเราถึง ตรงด่านตชดละ ที่ตชดเขาไม่อยู่ละ กำลังไต่เขาขึ้นไปครับ นี่ครับ ถึงตรงที่เป็นหินแล้วมั้งใช่ไหม
โอ้โห ใส่โฟล้อเลย
แบบใส่โฟแล้วครับ ทุกคน โลเลยเหรอ
ดูดิ ต้องปีนอ่ะ
<laughs> จัดไปครับคุณน้องนัท เพื่อความสนุกสนาน
โห
ตรงไปเรื่อยนั่นแหละอย่าล้อตรงไปเลย ล้อตรงไปเลยนั่นแหละ ขวาหน่อยขวาหน่อย ขวาหน่อย ซ้ายไปเลยเกาะซ้ายไป นั่นแหละ เยี่ยมสวยนั่นแหละรอดแล้ว นี่ครับ เราอยู่บน Revo 2013 ครับยังอยู่ถนนดำอยู่เลยนะ
ต้องยิง diff lock แล้วพี่ถนนดำ
โอ้โห diff lock ใส่ถนนดำ FC ด่าไปหาในสาวก Toyota นี่ครับ
อ๋อ อือหือ
โอ้โหซ้ายชัวร์ซ้ายดีกว่า
สายแน่นอน
คุณน้องนัท
อ๋อ
นี่ใส่ไปเลย four low
โอโลเลย
ไปง่ายๆ เพราะว่าขวานี่หลุมโคตรลึกเลย ดูดิทุกคน
โอ้โหแม่เจ้า
นั่นแหละ ซ้ายนั่นแหละ
สงสัยกับรถจุดกลับใจ
นั่นแหละก่อซ้ายไป
ขบวนเขาขึ้นไปยังไงเราไม่เข้าใจ
นั่นแหละ นี่คือแค่ยังไม่พ้นถนนดำเลยนะคุณน้องนัทนะ
สภาพ
โอ้โห คุณน้องนัทหลุมอย่างลึก เนี่ยตรงไปเลย ตรงไปเรื่อยๆ
ไงดีวะแล้วขึ้นซ้าย
ตรงไปเลย ตรงไปเลย ตรงแบบ แล้วก็ขวาไปเลยอ่ะ
ตรงตัดเลยเหรอ
ตัดขวา
เข้ามา
เพราะว่าล้อมันห้อยนะ ไปละรอดแล้ว โอ้โห ดูแต่ละเนินดิ
ต้องคล่อมไป
คล่อมไปก็ได้ คล่อมได้ ค่อยๆคล่อมซ้ายหน่อย
ได้มั้ง
ได้อยู่ ได้อยู่ ไปเลย ทุกคนเมื่อกี้เห็นทะเลหมอกแวบๆ เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวพาดูทะเลหมอก ข้างนอก 24 องศา เนี่ย เห็นปะ ดูจากหน้าปัดรถอ่ะ นี่ครับจุดกลับใจครับ
ดูดิดูจุดกลับใจดิ
คุณนัทยังไงครับกลับใจไหมครับ
ดูจุดกลับใจดิโอ้โห
ซ้ายซ้ายไว้ซ้ายไว้คุณน้องนัท มึงดูหลุมจุดกลับใจดิ
โอ้โหดูจุดกลับใจดิปกติมันต้องรูดปืด
ให้เขาวิ่งมาก่อนไหม ตรงไปเลย ลายตรงนี่แหละ
ทางที่ดีคือทางตรง
ทางตรงนี่แหละ ขวาหน่อยนึง นั่นแหละ รอดแล้ว
อยู่ร่องทรายผมร่องน้ำนั่นแหละ
โอ้ เหี้ย
โหดโหดสะบัดเลย
อย่าหวังว่าลงใช่ละโอ้ยฝรั่งบอก Prerunner เหรอครับ you Prerunner ไหม you
ดูผมไหม ไปลื้อไหมทำไฮแลนเดอร์บ้างไหมพี่อ่ะ
ไม่เอา
โอ้โห
ตรงไปเลย ตรงไปเลย
เยี่ยโหดว่ะ โอ้ยโดนไหมเนี่ย
ไม่โดน โอ้โห สูงขนาดนี้
ปึกเมื่อกี้ มันใช่หรือเปล่า
ไป ตรงไปเรื่อยๆครับ นั่นแหละ ไปตรงนี่แหละ คอมไป ขวาหน่อยนึง
อ่า มองขวา
ขวาเลยขวาเลย
อันนี้แหละจะซ้ายหรือจะขวาดีวะเนี่ย
ตรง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 ไปตรงไป
ขวาแล้วกัน
ขวาเออขวาได้ขวาได้
แป๊บนึงแป๊บนึงต้องบอก
มองไม่เห็นนะ เบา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 
แขวนเหรอ
ถอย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 หน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
พี่จะแขวน
ถอยหน่อยถอยหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวลงไปดูให้แป๊บนึง
แขวนว่ะ
โอ้โหอย่างลึกอะแค่เนินนี้เนินแรกอะ ดูดิ นั่นแหละ นั่นแหละรอดแล้ว โอเค ขึ้นไป
ไปเลยปะล่ะ
รอดแล้วรอดแล้ว ครับโอ้โหเป็นไงครับเนินแรกก็โหดร้ายเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยทำไมเล่นไปนะเนี่ย
แขวน เป็นไงยกสองไปไหนก็ได้ <laughs> ยังไม่พอ
ยกสอง ดูเนินนี้ครับดูเนินนี้ แต่เนินนี้ไม่เป็นไรตรงไปเรื่อยๆได้อยู่ โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องครับคุณนงนัทเอาเรื่องอยู่ <laughs> เนี่ยเอาซ้ายไปเลย ซ้ายอีก
ขวาได้
อะไรก็ไป
เดี๋ยวเราปีนดีกว่า ปกติตรงเนี้ยมันลูดเนี่ยมันแค่ประมาณ10 นาทีอะพี่มันก็ต้องถึงแล้ว
โหมึงใช้คำว่าลูดไอ้ห่าเอ้ย
หน้าแรงอะ10 นาทีก็ถึงแล้ว
โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว FC ทุกคน
งั้นไหว้ศาลดีกว่าเอาเลิกเอาชัย
มาครับพรีรันเนอร์มาถึงศาลเจ้าพ่อเขาคอดแล้วครับ นี่
เขาถอย
วันนี้จะได้ใช้ไฮวินไหมนะ ลานหินหนึ่ง
เนี่ยตรงไปไม่ได้เหรอ
ลานหินหนึ่ง
ก็ตามจริงๆก็ต้องตรงไปแหละนะลงไหมล่ะ
ลานหินหนึ่ง ถ่ายเดี๋ยวถ่ายให้ครับ นี่ครับ ลานหินหนึ่ง กด diff lock มาเลยนะ มีทุกระบบก็ใส่ทุกระบบให้มี ดูดิ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย มา เกาะซ้ายไว้ สวยงามสวยงาม ซ้ายอีก ล้อตรงไปเลยครับล้อตรงไปเลยครับ ตรงไปเลยครับ มาครับถ้าพร้อมแล้วมาเลย ตรงตรงตรงนั่นแหละ ตรงเลยนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละสวยแล้วสวยแล้วไปเลย หางลากหางลาก ตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไปเลยครับตรงไปเลยนั่นแหละรอดแล้ว สวยงามครับ Prerunner สวยครับสวย โอ้ยลายนี้สบาย เป็นยังไงบ้างครับ
ก็มือเปียกเล็กน้อย
<laughs> นี่แค่ลานหินหนึ่งเองนะ
เหงื่อแตกนิดหน่อย
<laughs>
ต้องเดินขึ้นไปดูก่อนไหมล่ะ
นี่คือลานหินสองครับผม
ซ้ายมั้งตามลายปกติมันจะต้องซ้าย
ลานหินสอง
เออซ้ายได้
ไปเลยไปเลย เดี๋ยว แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ลงไปดูให้ มาล้อขวามา ขวาเลยขวาเลยขวาเลย ขวาเลย ล้อตรงล้อตรง นั่นแหละตรงเลยล้อตรง ล้อตรง ซ้ายหน่อยนึงซ้ายหน่อยนึง ซ้ายหน่อยนึงโอเคตรง รอดแล้ว รอดแล้วครับรอดแล้วครับ โอเค ลานหินหนึ่งเอ้ยลานหินสองครับผมเอาเรื่อง เขาบอกว่า4 กิโลครับถึงเขากระโจม
4 โลแบบกระจัดไง
4 โล
4 โลไอ้เมื่อกี้มัน4 โลถูกแล้วอีก4 โลถ้ามันใส่ 4ไฮนะมันขึ้นไม่ได้แน่นอน
4 โล โอ้โห
แน่นอน
ต้องอะไรนะ4 โล4 โล diff lock
ต้อง 4 โล diff lock เท่านั้น ไอ้ป้ายเมื่อกี้มันบอกผิดแล้วต้อง4มันต้อง4 โลถูกเลย
อ๋อ โอ้โห
ต้อง 4โล only
ทำไมหินมันดู เยอะจังวะ
อะไรวะเนี่ย
เบาๆสงสารคนล้างบ้าง
ผมไงคนล้างใครอ่ะ
นี่ครับ เนินนี้ที่คุณนงนัทบอกว่ารอบที่แล้วคุณนงนัทโดนวินไป1วินครับรอบนี้คุณนงนัทเขาจะมาแก้แค้นครับ
ไอ้วิ่งกับต้นนี้ป่ะ
ไม่น่านะ ใช่
รอบนี้คุณนงนัทเขาจะมาแก้แค้นครับ
นั่นดิแล้วดูต้องถอยยาวเนี่ยอย่างเงี้ย
ถอยยาวทำไมอ่ะ
ถ้าไปไม่ได้ต้องถอยยาว
เอ้ย
ไปได้อยู่แล้วรถเรา
Revo turn อ่ะ Revo turn รู้จักว่า
ไม่มี Toyota ลืมให้มา
เกตวอลเขายังมี tank turn นี่ Revo turn Revo turn
ถอยยาว
<laughs> นี่ครับเนินนี้ครับที่คุณนงนัทเขาบอกว่า ผมต้องโดนลากนี่ไงขวาสุด ล่องล้อขวา เนินนี้นะครับที่คุณนงนัทบอกว่ารอบที่แล้วเขาโดนวินนะครับ
ลงไปตรงนี้แล้วขึ้นไม่ได้ไม่มีคนช่วยนะ
ถอยหลังครับ
เนี่ยพี่ดูลึกไหม ร่องเนี่ย
ร่องไหน
เนี่ยร่องเนี้ย
อ๋อร่องนี้ใช่ไหม
เนี่ยร่องนี้ลึกไหม
ร่องซ้ายร่องนี้นะ
ลึกอยู่นะ เนี่ยลึกอยู่นะเนี่ยร่องเนี้ยเห็นปะที่มันปั่นไว้อะ
เออพี่ว่า
อันนี้ติดปีกนกล่างเลยเนี่ย
ก็ลึกอยู่ เออลึกอยู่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 
ได้ เห็นได้
ก็
ต้องคือต้องวิ่งร่องนี้เท่านั้น
ลึกอยู่ลึกอยู่
อันนี้ต้องวิ่งร่องนี้เท่านั้น
นี่ค่อมร่องนี้ไป
แล้ว วันนั้นอะคือร่องคือเนินนี้เนินนี้
อ๋อเนินนี้
เนินนี้ เป็นไงเนินนี้เป็นไง
โอ้โหเอาเรื่อง
วันนั้นอะคือลงไปลายนี้ไง
ลายไหน
ลายนี้ตอนลง
ลายซ้าย
ซ้ายลงซ้ายแต่ตอนขึ้นน่ะมันขึ้นไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
ไม่งั้นเราลงมาพังเลยฟาดพังเลย มันต้องขึ้นเนินนี้ให้ได้มันเราขึ้นไม่ได้หรอกดูสภาพดิ
เออโอเค นี่ครับเราประเมินกันว่ามาแค่นี้นะครับ เพราะว่าร่องมันลึกมากครับ ดูท่าแล้วรถยก2นิ้วธรรมดาธรรมดาครับ ไม่น่ารอดครับ ไป
อีกหลายนิ้วเลย
กลับกันดีกว่า ทุกคน
ยอมแพ้แล้ว
นี่ครับเนินเมื่อกี้ เราประเมินกันว่าไม่ไหวนะสำหรับรถ ยก2ธรรมดา ไม่น่ารอด ทีนี้เราก็ กลับกันดีกว่า พอแล้ว กลับกันครับผมไว้คราวหน้ามาเจอกันใหม่นะเขากระโจมค่อยๆมาเลย เอ็งดูล้อขวาติดหินอะ นั่นแหละนั่นแหละ
เออง่ายว่ะ
ก็พี่บอกแล้วมันง่าย
เท่มากลับบ้านได้แล้วเร็ว
เองลงไปรอตรงนู้นเลย
เสร็จแล้วนะ
ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดตรงมาตรงมา ตรงมาเลย ขวาหน่อยนึงขวาหน่อยนึงขวาอีก นั่นแหละ ล้อตรง เบาค่อยๆหยอด ขวาอีกหน่อยนึง ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด ค่อยๆหยอดจะพ้นแล้วจะพ้นแล้วเบา โอเคไป ค่อยๆหยอดระวังตูด ค่อยๆหยอดล้อจะพ้นแล้วล้อหลังจะพ้นแล้วโอเครอดไป ลงไปเลยนั่นแหละลายตรงนั่นแหละ นั่นแหละสบายแล้ว นั่นแหละตรงไปเลยตรงไปเลย ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย รอดแล้วไปเลยไปเลย ไม่มีตึงตังเลยอ่ะน้องนัทสุดเทพ มาขวาดิไอ้ซ้ายดิ เออซ้ายมา ซ้ายไปอีกล้อซ้ายไปก่อนเออแล้วขวาพวงมาลัยขวา พวงมาลัยขวานั่นแหละ พวงมาลัยขวาอีก ขวาอีก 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 เออพวงมาลัยซ้ายไปเลย นั่นแหละรอดแล้ว